สวัสดีครับผมเอ็ดดี้นะครับวันนี้เอารองเท้ามาฝากกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็น YeeZy 350 นะครับผมจะเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างAsh Blue ซึ่งเป็นสีออกใหม่นะครับ เพิ่งออกอาทิตย์ที่แล้วเนาะแล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสี Israfil ก็คือผมไม่แน่ใจว่าชื่อนี้ถูกหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็เรียกตาม ฝรั่งของคนอื่นที่เขาเรียกกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดู Ash Blue กันก่อนนะครับ Ash Blue เนี่ยเป็นสีใหม่ ซึ่งเป็น V2 เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Ash Blue เนี่ย ซึ่งสีมันคล้ายกับ Israfil นะครับเป็น V2 เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้างนะครับ ก็ผมเพิ่งได้มาวันนี้เลย นี่นะครับ นี่คือ Ash Blue ก็มัน จะเป็นโทนแบบออกสีฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกัน ดูคู่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง สีมันอาจจะแตกต่างกัน โดยเรามองอย่างเงี้ยอาจจะมองไม่ออกนะครับเดี๋ยวเอามาเทียบกันดู นะครับนี่ก็จะเป็นแถบสีเหลืองเนาะ Ash Blue นะครับ ส่วนที่แตกต่างเห็นเลยคือสายนะครับ สายเนี่ยถ้าเป็นIsrafil คือรุ่นก่อนหน้านะครับ จะมีสายมา2เส้นเนาะแล้วก็สายตรงนี้เขาจะแบบ ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นสายแบบเชือกผูกได้เนี่ยต้องตัดเส้นเก่าออกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแต่อันนี้เป็นให้มาแค่ คู่เดียวนะครับคู่ที่ติดมากับรองเท้าเลยนะครับ สีเขาก็จะเป็นโทนออกน้ำเงินนะครับเข้มๆหน่อย นะครับ แต่ทรงอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ โอเค อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็นี้ผมก็สุ่มได้มานะครับ คือที่นี่ก็จะให้ทำการลงทะเบียนกันนะครับ แล้วก็ทำการสุ่ม ว่าใครจะได้ ซึ่งระบบก่อนหน้านี่คือ เขาจะ ให้แย่งกันกดเนาะถึงเวลาก็ รีบแข่งกันกดว่าใครจะได้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือที่นี่เขาที่อเมริกานี่เขาเปลี่ยนละ เขาเปลี่ยนมาพักใหญ่แล้วครับ ก็ จะเป็นการลงทะเบียนทิ้งไว้แล้วก็แรนดอม ว่าใครจะได้นะครับอันนี้ Israfil นะครับ สีมันจะ อ่อนๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกัน อย่างละข้าง นะครับ โอเค นะครับ อันนี้ Ash Blue เป็นสีใหม่นะครับอันนี้ Israfil สีเก่านะครับ ก็จะเห็นว่า Ash Blue มันจะเข้มกว่าเนาะ แล้ว Israfil เนี่ยเห็นไหม สายเชือกผูกรองเท้า เขาจะติดมาอย่างนี้ นะครับ แล้วก็มีแถม Extra ใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับ แตกต่างกันนะครับ มี Ash Blue Ash Blue ก็จะพื้นสีเข้มกว่าเป็นสีฟ้า ส่วน Israfil ก็จะออกสีขาวๆครีมๆออกเทาๆนึกว่าครับเทาๆใช่ออกเทาๆ ครับ โอเค เดี๋ยวมาเทียบข้างต่อข้าง ข้างต่อข้างนะครับ อันนี้ Israfil อันนี้ Ash Blue เห็นไหมครับสี ก็คือ ถ้าเป็น Israfil เนี่ย ตัวแถบสีเหลืองๆเนี่ยครับ มันจะโปร่งใสเห็นไหม มันสามารถมองเห็นข้างในได้นะครับในบางช่วงนะไม่ได้ว่าทั้งช่วงยาวสีเหลืองนี่นะไม่ใช่เนาะ แล้ว ตรงข้างหน้าก็จะเห็นแบบรูๆเห็นไหมครับมันมีแบบดูโปร่งใสเนาะแล้วก็สีเขาจะอ่อนกว่า แต่ถ้าเป็น Ash Blue มันจะ ออกทึบๆนะครับ สีมันจะทึบๆเนาะเนี่ย เวลานิ้วแหย่เข้าไปเห็นไหมครับมันจะแบบสีมันทึบๆหน่อย ครับ แล้วพื้น ดูพื้น สีมันจะแตกต่างกันนะครับก็คือสีอ่อนกับสีเข้มเนาะ ถ้าเป็น Ash Blue จะสีเข้มนะครับ ส่วน Israfil ก็จะสีอ่อน อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อ resale นะครับ ก็เลือกกันดู นะครับ ว่าชอบ โทนแบบไหน ครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะแตกต่างกันดู ด้านฝั่งด้านในนะครับลายจะไม่เหมือนกัน อันนี้ Ash Blue นะครับข้างล่างนี่ Ash Blue เอาไม่ใช่โทษครับข้างล่างนี่ Israfil ข้างบนนี่ Ash Blue นะครับ ข้างบนคือออกใหม่ข้างล่างคือรุ่นเก่า นะครับออกปีที่แล้ว ครับลายจะแตกต่างกันเล็กน้อย เนาะ ก็อันนี้ แล้วแต่คนชอบนะครับ Ash Blue ก็พื้นเขาจะตรงส้นเป็น ออกฟ้าฟ้าทั้งหมดเลย ก็คือ ไม่มีแถบเหมือนรุ่นก่อน นะครับ แต่ถ้าเป็น Israfil เห็นไหมครับตัวข้างหลังนี่จะเหลือง แล้วก็พื้นเหลืองตาม นะครับ แต่อันนี้เป็นพื้นเดียวกันไปเลยนะครับ โทนสีเดียวกัน แต่ถ้า ถามความชอบส่วนตัวผมนะผมชอบ Israfil มากกว่า เพราะว่าดูลวดลายเนาะ ลวดลายเขาจะแบบ ค่อนข้างเยอะกว่า นะครับ เหมือนมีลูกเล่นเนี่ยเนาะลูกเล่นมันจะดูแบบเยอะกว่านิดนึง แล้วแถมได้เชือกมา2เส้นแต่ว่าถ้าใครเปลี่ยนก็คือต้องตัดเส้นนี้ทิ้งเลย ต่อใช้ไม่ได้แล้วนะครับ Israfil เนาะ นะครับ ก็ดูจะมีแถบๆนิดหน่อยนึง ส่วน Ash Blue เนาะ Ash Blue ก็เรียบไปเลย นะครับ เชือกก็มีให้แค่นี้ คู่เดียวนะครับ ก็ ถ้าใครจะซื้อนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูเนาะ ว่าระหว่าง2สีนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบโทนสีแบบออกฟ้า ก็ เลือกกันนะครับระหว่างสีเข้มกับสีอ่อนเนาะ Ash Blue กับ Israfil นะครับ ราคาผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้มัน จะขึ้นไปเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ เนาะ นี่ให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ Ash Blue Ash Blue นะครับ Ash Blue Ash Blue พื้น ดู Israfil นี่รุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่านะครับรุ่นเก่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คือเอามาเทียบให้ดูเนาะให้เห็นชัดกันว่าเอ๊ะมันแตกต่างกันยังไง สีเก่ากับสีใหม่นะครับเผื่อบางคนอยากจะซื้อนะครับ จะได้ตัดสินใจได้เนาะว่า เราชอบแบบสีไหนกันแน่นะครับไหนๆก็จะเสียเงินละ ก็เอาที่เราชอบจริงๆนะครับ ไม่ต้องมองว่ามันจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าอะไรเงี้ยนะครับ เอาที่เราชอบนะครับ โอเค ส่วนในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเอา Oreo นะครับ Oreo ซึ่ง เป็น Oreo Limited Edition นะครับ ซึ่งร่วมกับ Lady Gaga เอามาฝากเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่าไทย ไม่น่าจะมีขาย นะครับ โอเค อย่างนั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ